ตรงนี้นะครับ ค้างจัดย่อเยอะจัดครับไม่ขึ้นหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับแต่ไม่เป็นไรคือเรา win ไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคในการใช้งาน Sigzy นะครับโดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะหลบ loss ได้อย่างน่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังไงเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับเทคนิคนะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็เทคนิคที่ผมบอกเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะว่าคนดูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ตามที่โค้ชเขาได้สอนด้วยนะครับผมได้รวบรวมมานะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดให้นะครับท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเลยนะครับสำหรับการหลบ loss ของ Sigzy ครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันที่จอนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดเกี่ยวกับ ข้อสังเกตนะครับนะฮะเวลาเราเจอทรงกราฟแบบนี้หรือว่าข้อกำหนดอะไรต่างๆนานานะครับที่เราจะหลีกเลี่ยงนะครับที่เราจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ loss นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับสำหรับเทคนิคนะครับที่หลบ loss นะครับผมก็แบ่งเป็นข้อๆเลยนะครับอ่าอย่างข้อแรกเนี่ยนะครับ ข้อแรกที่ผม คำนวณมาที่ผมสรุปมา อย่างข้อแรกนะครับห้า สี่ สาม สอง อย่างข้อแรกนะครับที่ผมสรุปมานะครับข้อแรกนะครับก็ลักษณะว่ากราฟมันไหลๆเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับ ทรงกราฟไหลนะครับก็อย่าเข้านะครับอย่างเช่นแบบนี้ เช่นแบบนี้นะครับ ทรงกราฟไหลๆแท่งเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ย เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับก็อย่าไปเข้ามานะฮะ อย่างเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะมันก็จะลอดแล้วเห็นไหมขึ้นไปนี่นะครับทรงแบบนี้นะฮะ แท่งเล็กๆดูไม่ค่อยมี volume นะครับอย่างตลาดวันจันทร์ตลาดวันศุกร์เงี้ยต้องระวังไว้นะครับเพราะว่า ธนาคารหลายๆประเทศเนี่ยปิดนะฮะแล้วก็ทำให้การซื้อขายมันน้อย volume มันน้อยเพราะนั้นราคามันจะไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะฮะทำให้ เสี่ยงต่อการปิดเสมอแล้วก็แพ้ได้นะครับ อ่านะครับมาดูทรงกราฟอันต่อไปนะครับผมก็มีแคปไปหลายๆรูปให้ดูเนาะอย่างอันนี้นะครับก็ อ่าอย่างอันเนี้ยโอเคนะครับ มันไหลก็จริงแต่ว่าปิดขึ้นเนาะนะครับแต่ก็ไม่ได้โชคดีอย่างนี้เสมอไปนะนะครับอ่าอย่างเช่นทิ้งไส้เยอะๆอย่างนี้ต้องระวังนะต้องระวังนะครับเพราะว่าการที่มีไส้เยอะเนี่ยมันก็คือการที่ราคามันมันสวิงเยอะแต่ว่าเกิดการ ไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่า ไส้ไส้มันเยอะผมจะเอาไหนดีวะเนี่ย <laughs> สมมุติไส้นี้มันเยอะนะดูอันนี้แล้วกันนะครับไส้นี้มันเยอะใช่ไหม เรากำลังจะเรากำลังจะเทรดขึ้นสมมุตินะสมมุติว่ากราฟมันกราฟมันเยอะใช่ไหมเราจะเทรดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าวันแรกมันขึ้นอยู่แล้วเนาะ ขึ้นอยู่แล้วปุ๊บพอมีไส้เยอะแสดงว่ามันทำท่าจะกดลงนะกดลงอาจจะทำให้เกิดการ loss ได้นะอันนี้อันนี้ไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่าเนอะนะฮะก็ก็ถ้าเกิดว่ามีไส้เยอะแสดงว่าเหมือนกับว่าแรงดันเนี่ยนะครับมันเคยขึ้นไปอ่ะขึ้นไปเราเดาถูกใช่ไหมมันขึ้นใช่ไหมอ่ามันขึ้นนะฮะแต่พอพอมันพอมันขึ้นถึงระยะหนึ่งพอใกล้เปลี่ยน time frame ไปอีกแท่งหนึ่งเนี่ย มันจะดันลงมาเนี่ยแสดงว่าแรงขายมันเยอะกว่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่มันจะลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกับกราฟแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็อย่างนี้อีกอันนี้อันเดิมเนาะ อ่าผมก็มีให้ดูให้ดูสามอันนะครับก็ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็ loss นะอย่างนี้นะ นะครับทรงไหลๆเงี้ยต้องระวังนะตลาดแบบนี้นะครับไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าสมมุติว่าสัญญาณเนี่ยฮะมาหลายๆคู่พร้อมๆกันอย่างเช่นแบบหกตัวมาหกตัวเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับตลาดมันไหลอ่ะตลาดมันไหลแล้วบางทีพวกคู่ไหลหมดนะครับพอไหลหมดเป็นไงฮะมันก็จะสัญญาณก็จะมาพร้อมกันนะครับมันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีนะบางทีมันอาจจะทำให้เอ่อมันร้อนหมดทุกคู่ก็ได้นะบางทียังเคยเจอนะครับหกคู่ร้อนพร้อมกันหกคู่วินพร้อมกันก็มีนะครับนะครับไงต้องระวังไว้ให้ดีนะครับถ้าเกิดมันไหลแล้วก็มาเยอะๆเนี่ยต้องเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะฮะอาจจะมองคู่ที่แบบมีแนวรับแนวต้านที่แบบ ชัวร์ที่สุดแล้วค่อยเข้านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับทิ้งไส้เยอะเมื่อกี้ผมพูดแล้วนะทิ้งไส้เยอะนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เราจะมีการเทรดอยู่ในโซนเนาะอย่างเช่นใน Telegram อย่างเงี้ย Telegram ของกลุ่ม Sigzy เราเนี่ยนะครับจะมีการเทรดเป็นโซนใช่ไหม อย่างกดเข้ามาใน Telegram เนี่ยจะบอกสถิติใช่ไหมครับว่าสถิติแต่ละ วันเนี่ยนะครับมันส่งมาแบบ real time เลยเห็นไหมว่าจะ win เท่าไหร่ loss เท่าไหร่เนาะข้างบนนี้จะเป็นสถิติโซนเขียวเขาเรียกว่าโซนเขียวสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเอามาเปรียบเทียบกับสัปดาห์นี้นะครับพอกดเข้ามาดูเนี่ยก็จะมี เวลาเห็นไหมเวลาอย่างนี้นะครับมันก็จะบอกถึงว่าช่วงเวลาของเนี่ยอย่างแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งของวันเนี้ยของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันไม่มีไม่มีการ loss เห็นไหม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นโซนที่น่าเข้าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่ามันมีการเอ่อ ก็เรียกว่ามันสถิติมันจะใกล้เคียงกันระหว่างสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้นะครับเพราะนั้นเราจะเอามาอ้างอิงได้นะครับอย่างอันนี้ก็โซนเขียวเหมือนกันนะครับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าเขียวอยู่นะฮะนะครับถ้าเกิดว่ายี่สิบแปด สี่สิบเงี้ยก็จะเป็นโซนที่ไม่ค่อยน่าเข้านะครับก็จะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับก็คือเราก็จะเทรดเฉพาะในโซนเขียวนะครับแล้วก็ เทรดหลัง loss นะครับเพราะจะทำให้เรา หลีกเลี่ยงนะครับการสูญเสียได้เช่นกันนะครับอ่านี่คือการเทรดในโซนเขียวนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือศีลเจ็ดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า ผมหาศีลเจ็ดก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเทรดด้วยศีลเจ็ดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราหลบ loss ได้ดีเช่นกันนะครับอย่างศีลเจ็ดผมยกตัวอย่างนะครับคลิปศีลเจ็ดผมมีสอนอยู่แล้วเนอะในอีกคลิปหนึ่งสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับอย่างเช่น เทรดหลัง loss ยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับมีโอกาสชนะสูงเนี่ยก็คือยังไงครับก็คือ คือคุณเนี่ยนะฮะก็สมมุติมี loss เนี่ยนะฮะหลัง ยี่สิบ นาทีค่อยเทรดนะครับ อันนี้ก็คือค่อนข้างชัวร์นะครับว่ามันจะเกิดการกลับตัวนะครับ อันนี้จะทำให้ปลอดภัยนะครับ ส่วน ห่าง loss สองสาม ชั่วโมงขึ้นไปต้องระวังนะครับ ก็คือประมาณว่า ถ้าคุณ ถ้าถ้าแบบมีการเทรดนานๆแล้วมัน win ตลอดเงี้ยแล้วไม่มีการ loss เลยสองสามชั่วโมงเราต้องระวังแล้วนะครับ เพราะอาจจะมาได้นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าหลัง loss เนี่ยคุณสามารถเทรดได้เลย ยี่สิบ นาทีใช่ไหมนะพอแต่พอเลยไป สอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยต้องระวังแหละนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะเกิดการไหลต่อนะครับ สัญญาณห่างจากที่ผ่านมาเกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าไม่มีสัญญาณเลยห่างเป็น หนึ่ง ชั่วโมงแล้วสัญญาณเพิ่งมาอันนี้ต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขไงแล้วอาจจะเกิดการไหลได้นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนต่อมานะครับสถิติทุกชั่วโมงนะครับ ควรเทรดหนึ่ง สองไม้ออกอ๋อสถิติ loss ทุกชั่วโมงนะครับควรเทรดหนึ่งถึงสองไม้ออกถ้าเกิดว่า loss มาเรื่อยๆ loop ๆนะนะครับชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมาบ่อยๆ ในวันนั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะมาบ่อยนะ loss เนี่ยเพราะฉะนั้นพอมัน loss ปุ๊บยี่สิบนาทีปุ๊บเราก็เทรดไม้ถึงสองไม้พออย่าโลภมากนะครับเพราะจะทำให้อาจจะโดนแจ็คพอตได้เพราะว่า loop มันจะมาเร็วนะครับดูสถิติการชนะไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเป็นหลักนะครับสมมติว่า ไม่มี loss เลยนะครับ เราจะดู Telegram ก็ได้นะ Telegram ที่เราเปิดที่ผมเปิดให้ดูนี่นะครับ นะฮะลองดูนะครับว่ามันมี มันมีการชนะเนี่ยไม้หนึ่งไม้สองไม้สามกี่ไม้กันแน่นะฮะอันนี้ชนะไม้สามใช่ไหมชนะไม้หนึ่งชนะไม้สองชนะไม้หนึ่งชนะไม้สองสมมติว่ามันมาไม้สามไม้สองไม้สาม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 อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้เรา เข้าเฉพาะไม้สามก็ได้นะครับ เพื่อ ป้องกันนะฮะ การสูญเสียนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่งแสดงว่าตลาดมันกลับตัวดีนะครับอ่าห่างสถิติ loss เกิน หก ชั่วโมงขึ้นไป ถ้ามี loss ขึ้นอีกรอบ อาจจะเกิด loss สองครั้งติดได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า loss ครั้งที่แล้วมันตั้งแต่เที่ยงเนาะ นะครับ แล้วตอนนี้มัน มันหกโมงเย็นแล้วอย่างเงี้ยนะห่างหกชั่วโมงแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่เกิด loss อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิด loss หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเว้น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิด loss อีกซ้ำชั่วโมงภายในชั่วโมงนั้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ loss เลยทั้งวันเนี่ยควรเข้าตาม ตามตามโซนเขียวนะครับนะตามโซนเขียว หนึ่งถึงสอง ไม้ออกตามที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือข้อสรุปนะครับที่ผมสรุปมาให้ฟังนะครับสำหรับการ หลบ loss นะครับนะเทคนิคที่ผมใช้แล้วก็เทคนิคที่ผมบอกคนในกลุ่มด้วยนะครับ ก็ยังไงลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เอาทั้งศีลเจ็ดเอาทั้งเทคนิคการดูกราฟนะครับ ดูพฤติกรรมกราฟนะครับ เอามาปรับปรุงนะฮะเพื่อที่จะทำให้คุณสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้ยั่งยืนแล้วก็ใช้ Sigzy ได้อย่างมีความสุขนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะทำกำไรกันได้ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มกดสมัคร Sigzy ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาเจอคู่ อี เจ สัญญาณมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูก่อนนะฮะ ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า ห้าร้อย ผมกดแล้วนะ โอเค นะครับ เพราะว่าราคามันไปแล้วนะนะครับ การเปิดตลาดของแท่งนี้มันไปแล้ว <laughs> ผมเลยรีบกดนะฮะ อันนี้ผมเลยกดแล้วนะครับ ตั้งไว้ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ <coughs> ตั้งเวลาไว้ที่บ่ายโมง <coughs> บ่ายโมงยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้คือบ่ายโมงยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรารอห้านาทีนะครับ ว่าไม้นี้จะวินหรือเปล่านะครับ เราได้ราคาดีขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับ เพราะว่าราคามันลงไปผมก็เลยกดนะฮะ อ่า ตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วนะครับ บวกขึ้นมาแล้วนะครับ เรามารอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมใส่คู่ที่นี่ไปด้วยนะฮะ อ่าเรารอดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไปนะครับ อี เจ นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีไม้ต่อไปหรือเปล่านะฮะ ราคามันยังบวกๆลบๆอยู่นะ วันนี้วันอังคารนะครับ ในวันที่อัดอยู่นะครับ ก็ตลาดก็ตลาดก็ดีมาตลอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติใน Telegram กันดีกว่านะครับ ก็ตั้งแต่เช้าเนี่ย แปดโมงยี่สิบห้า มีลอสนะครับ มี เจ็ดโมงสี่สิบ แปดโมงยี่สิบห้า แล้วก็วินมาตลอดนะครับ จนถึงตอนนี้เที่ยง บ่ายโมงยี่สิบแล้วนะครับ ก็ยังวินมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าราคาบางทีมันก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ดูท่าทางแล้วนะครับ เหมือนจะมีอีกไม้หนึ่งนะครับ โอ้โห ลงนะครับ มันเพิ่งผ่านการมีข่าวมาด้วยนะครับ เอาจริงก็ ทรงนี้ก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าจะมาเทรดให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าไม้ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาครับ ตอนนี้มันลงมาเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวเราต้องเตรียมไม้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมตอนแรกผมใส่อยู่ห้าร้อยเนาะ ต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน นะครับ เป็นสองเท่านะนะครับ เวลาเนี่ยนะครับ ก็คือจะหมดที่บ่ายโมงยี่สิบห้านะครับ ผมก็จะปรับเป็นบ่ายโมงสามสิบนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ไม้ต่อไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ก็กราฟก็ลงมาเยอะนะครับ ดูจาก indicator แล้วก็จริงๆมันก็เหมือนจะกลับตัวนะ นะครับ หรือว่าแรงมันเยอะพอหรือเปล่านะฮะ อ่า เหมือนเริ่มดีดขึ้นแล้วนะครับ ดีดขึ้นนะฮะ ไม่รู้ทันไม้เราหรือเปล่านะ โอ้โห โอเค เรามาดูกันนะครับ เผื่อมันขึ้นไปก็ชนะไม้นี้เลยนะ <laughs> โอเคผมกดเวลาไว้ก่อนนะก็คือตั้งไว้ที่บ่ายโมงสามสิบ นะครับ บ่ายโมงสามสิบ ปิดหน้าต่างเพิ่มไปก่อนนะครับมันเยอะแยะไปหมดเลย อ่าเหลืออีกสิบกว่าวินะ คงต้องกดไม้ต่อไปแล้วแหละนะครับแต่ถ้าทางจะต้องกลับตัวไม้นี้แหละนะครับ อ่านะครับ สาม สอง โอเคครับกดไปแล้วครับตามระบบนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ กดปุ๊บไหลลงเลยนะฮะอันนี้ก็ทรงก็ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับทรงนี้นะฮะ เรามาดูกันว่าจะวินหรือว่าจะลอสนะครับ อ่าตอนนี้มันเริ่มกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่า อี เจ จะกลับตัวได้เยอะแค่ไหนนะครับ ดูจากมันมันก็มีแรงขึ้นมาแล้วนะครับดูจาก indicator นะครับ คือทรงอ่ะมันจะกลับตัวแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะกลับไม้ไหนนั่นเองนะครับ อาจจะต้องมีถึงไม้สามหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันก่อนนะครับ พูดถึงก็ลงมาแล้วนะ <laughs> ลงมาแล้วนะครับ ติดลบเรียบร้อยนะครับ อขอให้มันขึ้นไปนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ อีกสามนาทีเท่านั้นนะครับ ขึ้นเยอะแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นเยอะแล้ว นะครับ หวังว่าแรงมันจะนิ่งๆอยู่อย่างนี้นะฮะโอ้โหขึ้นแล้วครับขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้นะครับ สวยงามเลยนะฮะ เหลืออีกสองทีเท่านั้นนะครับขอให้มันคงที่อยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็จะวินไม้นี้กันนะครับ อี เจ นะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนนะฮะ นี่ก็ลุ้นกันนะครับเนี่ย <laughs> เทรดไปอัดไปนะ นะครับ อขอให้วินนะครับไม้นี้ก็จะได้ให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับว่าเวลาชนะมันเป็นยังไงนะ ไม้หนึ่งเราใส่ไปห้าร้อยนะครับแล้วก็เสียไปแล้วนะตอนนี้ไม้สองเราใส่ไปที่ หนึ่งพัน นะครับเพื่อที่จะทบนะฮะแล้วก็ ให้มัน cover กับที่เสียไปแล้วก็ได้กำไรมาด้วยนะครับ ถ้าไม้นี้เราชนะเราจะได้มาที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง นะครับ มันจ่ายที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้โหขึ้นสวยงี้ ค่อนข้าง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่ามันจะวินนะ นะครับเพราะว่าแรงเยอะมากครับตอนนี้แรงขึ้นไปนะครับ หวังว่าทุกท่านนะฮะที่ดูอยู่นะครับช่วยเชียร์ด้วยนะครับ <laughs> นะครับโอ้โหเหลือหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะนิ่งอยู่อย่างนี้ได้นานแค่ไหนนะครับ อ่ะผมอนุญาตให้มันลงมานิดนึงนะครับ <laughs> ลงมานิดนึงนะไม่ต้องเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะวินไปด้วยกันนะครับ เอาแล้วเหลืออีกสี่สิบห้าวิเท่านั้นนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ อ่ามันมาทรงเนี้ยค่อนข้างจะมั่นใจแล้วแหละน่าจะวินแล้วแหละนะฮะ นะฮะแรงเยอะมากนะครับ indicator นี่ก็กลับตัวดีนะครับลองดูตรงนี้นะฮะ งัดขึ้นแล้วนะครับแสดงว่ามันจะเปลี่ยนทิศแล้วมันจะ กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ เฉพาะ time frame นี้นะครับ time frame ใหญ่ไม่รู้นะไม่ไม่ไม่เกี่ยวเพราะเราเล่น time frame ห้านาทีกันนะครับ เอาแล้ว แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง เราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวแค่สิบสองวิเท่านั้นนะครับ โอเคนับถอยหลังกันดีกว่านะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้เรียบร้อยครับได้ไปเลยครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์อะไรวะ โอ้ไม่ขึ้นเลยนะครับตรงนี้นะครับค้างจัดย่อเยอะจัดครับไม่ขึ้นครับหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับแต่ไม่เป็นไรคือเราวินไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ อะไรเนี่ยผมอัดวิดีโอปุ๊บแหม่มันหมุนนี้ทุกทีนะฮะโอเคช่างมันนี่ก็ถือว่าวินแล้วนะครับ win เรียบร้อยนะครับมันค้างนะครับก็ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเราใช้ เทคนิคของ Sigzy นะครับในการเทรดนะครับนี่สัญญาณมาอีกแล้วนะฮะเราก็ได้กำไรเพียงห้านาทีนะครับแต่อันนี้สองไม้คือสิบนาทีนั่นเองนะครับรู้เรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ประวัติตรงนี้นะครับนี่วินไปแล้วนะเจ็ดร้อยกว่านะครับ โอเคนะครับสวยงามนะครับ ใครชอบก็ กดลิงก์ใต้คลิปแล้วก็สมัครกันได้เลยนะครับ แล้วการตัวอย่างการเทรดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคนะครับที่ผมได้รวบรวมมานะฮะก็โอเคใช่ไหมฮะสำหรับท่านที่รู้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะได้มีบางข้อที่รู้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะก็นำไปฝึกฝนนะครับเพื่อที่จะหลบลอสได้นั่นเองนะครับการที่จะใช้ Sigzy ที่อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือการที่เราหลบ loss ได้เต็มที่นะฮะเพราะว่าอัตราการชนะของ Sigzy รู้ๆกันอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะก็แน่นอนครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะฮะที่เราเผื่อเราแจ็คพอตเข้าไปแล้วจะเจอ loss นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะดูทรงของกราฟดูขั้นตอนดูเวลาอะไรให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะหลบหลีกส่วนนั้นนั่นเองนะครับเราจะได้ไม่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแต่ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกผมจะมาทำคลิปใหม่นะครับอ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on. And